บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก เอปโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโว สุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิตังกันตัง ทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานเย มณีจมณีจินดาปิยังทะ ปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสัมมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ อโรคาวูปะสเมน วูปะสเมนตุเต นับสอง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเทเสธิ กินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภะวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนา พหูชิพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขะ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถานัง อุตตมังวรัง ปะลิลาหูปะสมนัง ธัมเมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปะสเมนตุเต รอบสาม อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสนทิ กินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิตัง ปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ภะลิลาหุปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคา วูปะสเมนตุเต